ลูกเขยมังกรบทที่สามร้อยยี่สิบหกทองแผ่นเดียวกัน ไสหัวไป หวังเต๋อฟายังอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เฉินเฟิงกลับตบเข้ามาหนึ่งฉาด ทำเอาเงินหนึ่งพันหยวนในมือหวังเต๋อฟาพัดปลิวไป เฮ้ยนาย หวังเต๋อฟาใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธ เขาชี้ไปที่จมูกของเฉินเฟิงกำลังจะระเบิดความโกรธออกมาแต่เมื่อนึกถึงอำนาจของเฉินเฟิง เขาก็ใจเย็นลงทันทีพูดด้วยความเกลียดชัง หนึ่งพันห้าร้อยหยวนฉันให้นาย หนึ่งพันห้าร้อยหยวนโอเคไหม ฉันบอกว่า ไสหัวไป เฉินเฟิงระงับความโกรธไว้พยายามข่มใจที่จะตบหวังเต๋อฟาให้ตายไว้ ไสหัวไป หมายความว่ายังไง นายไม่ต้องการเงินแล้ว หวังเต๋อฟามองไปที่เฉินเฟิงด้วยความประหลาดใจ ไม่รอให้เฉินเฟิงเอ่ยปากพูดเขาก็รีบที่จะเก็บเงินที่อยู่บนพื้นขึ้นมา เก็บไปพลางพูดไปพลาง นี้นายไม่ต้องการเองนะไม่ใช่เป็นเพราะฉันไม่ให้นาย รอจนเก็บเงินเสร็จถึงจะเงยหน้าขึ้นอีกครั้งกลับเพิ่งพบว่าตรงหน้าของเขาไม่มีเงาร่างของเฉินเฟิงอยู่ตั้งนานแล้ว เฮียเอ้ย หวังเต๋อฟาพูดด่าออกมาหนึ่งคำตามด้วยยกมุมปากยิ้มด้วยความภูมิใจ ให้เงินนายก็ไม่เอาไอ้คนไม่มีอนาคต เพื่องอจะด่าเฉินเฟิงเสร็จโทรศัพท์ของหวังเต๋อฟาก็มีสายเรียกเข้ามา ลูกได้รับแล้วหรือยัง ปลายสายโทรศัพท์พูดด้วยน้ำเสียงที่แหลมคมเข้ามา ได้รับแล้วครับแม่หยกถึงมือของผมแล้ว หวังเต๋อฟาใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ประจบสอพลอ ให้เงินเขาไปเท่าไหร่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหยวน อะไรนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นหยวน เสียงที่แหลมคมของปลายสายสามารถทำให้แก้วหูทะลุได้เลย ราวกับว่านกฮูกยังไงอย่างนั้น หวังเต๋อฟาสมองของลูกมีน้ำเข้าไปแล้วเหรอ แม่ให้ลูกหนึ่งแสนหยวนลูกไม่ต่อราคาคนเขาก็ไม่เป็นไร แต่ลูกยังจะให้เงินคนเขาเพิ่มอีกห้าหมื่นหยวน แม่แม่คิดว่าผมอยากให้เงินไอ้บ้านนอกนั่นหนึ่งแสนห้าหมื่นหยวนเหรอ หวังเต๋อฟาใบหน้าที่น้อยใจ เริ่มแรกผมก็คิดจะให้ไอ้บ้านนอกนั่นแค่ห้าหมื่นหยวน แต่ไอ้บ้านนอกนั่นพอได้ยินว่าผมจะให้เพียงแค่ห้าหมื่นหยวน เขาก็ตบหน้าผมแล้วสองครั้ง ลูกว่าอะไรนะ ไอ้บ้านนอกนั่นตบหน้าลูกสองครั้งเหรอ เขาอยากตายงั้นเหรอ เสียงปลายของอีกฝั่งก็ระเบิดความโกรธขึ้นมาทันที น้ำเสียงของหวางเต๋อฟาเพิ่มความน้อยใจมากยิ่งขึ้น ถึงขั้นกับร้องไห้ออกมา แม่ไอ้เหี้ยนั่นไม่เพียงแค่ตบหน้าผมสองครั้ง เขายังข่มขู่ผมบอกว่าวันนี้ผมจะต้องนำเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นออกมา ถ้าหากหาเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นไม่ได้เขาจะมาถึงหน้าบ้านของเราเอาลำโพงมาป่าวประกาศว่าพ่อติดเงินเขาจะก่อเรื่องวุ่นวายให้ทุกคนได้รู้เรื่องนี้ ให้คนทั้งจงไห่ได้รู้ว่าพ่อของเราเป็นคนที่ไร้ยางอาย เพื่อชื่อเสียงของพ่อผมจึงต้องยืมเงินจากเพื่อนมาอีกห้าหมื่นหยวน รวมเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นหยวนให้กับไอ้เหี้ยนั่น หวังเต๋อฟาพูดด้วยใบหน้าที่เศร้าโศก หะ โกรธมาก ไอ้ดียอรัตฉันนั่นมันอยู่ไหน ไปตามตัวเขามาให้แม่แม่จะเอาเขาให้ตาย แม่ของหวังเต๋อฟาด่าทอด้วยน้ำเสียงที่แหลมคมออกมา จากปลายสายโทรศัพท์แม้แต่หวังเต๋อฟาก็รู้สึกถึงความโกรธอย่างมากในน้ำเสียงแม่ของเขาเอง หวังเต๋อฟาหดคอลง แม่เขาไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้ว หา หา หามาให้แม่ ตามตัวเขากลับมาให้แม่ แม่จะให้เขาเอาเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นหยวนวกออกมาไม่ให้ขาดแม้แต่สตางค์เดียว เงินของฉันเพิงเยนฟางไม่ใช่เอาไปได้ง่ายดายขนาดนั้น เพิงเยนฟางกรีดร้องด้วยน้ำเสียงที่แหลมคมออกมา แม่แม่อย่าโมโหเดี๋ยวผมออกไปตามหาตัวเขามาผมออกไปตามหาตอนนี้เลย หวังเต๋อฟารีบพูดกล่าวออกมามุมปากกลับมีรอยยิ้มแห่งความเยาะเย้ย ไอ้บ้านนอกนั่นกล้าจะมาต่อกลอนกับตัวเอง รนหาที่ตายแท้ๆ เฉินเฟิงกลับไม่รู้เลยว่าเพียงคำพูดไม่กี่คำของหวังเต๋อฟาจะเปลี่ยนจาก หนึ่งพัน หยวนเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนได้ ถ้าหากเฉินเฟิงรู้เข้าละก็เกรงว่าจะโกรธจนกระอักเลือดออกมาเลยทีเดียว ในตอนนี้เฉินเฟิงก็ได้มาถึงโรงพยาบาลเอกชนในเขตผู่ตงแล้ว หลังจากที่เจ้าสามหวงถูกไล่ออกมาจากมาเลเซีย ก็มาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ หลังจากที่ถามหน้าเคาน์เตอร์ว่าเจ้าสามหวงพักอยู่ห้องไหนแล้ว เฉินเฟิงก็รีบไปหาทันทียังอยู่ข้างนอกประตูก็ได้ยินเสียงของเฉินจื้อหลี่ที่อยู่ในห้องอย่างตื่นเต้น อาจารย์คุณไม่รู้หรอกว่าอาจารย์อาเฉินเก่งมากแค่ไหนตอนที่พวกเราไปหาบัวหิมะซินเจียงที่ยู่ฉอวนซานนั้น ได้เจองูดำหนึ่งตัวงูดำตัวนั้นลำตัวยาวกว่าสามสิบเมตรขนาดตัวงูใหญ่กว่าถังน้ำอีกเหมือนกับสัตว์ประหลาดยังไงอย่างนั้น ตอนนั้นทหารรับจ้างกว่า ยี่สิบ นายที่อยู่ในเหตุการณ์ พวกเขากราดกระสุนกว่าพันนัดผลเป็นที่น่าตกใจแม้แต่ผิวของงูดำตัวนั้นก็ไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียว น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ บนเตียงผู้ป่วยเจ้าสามหวงสูดลมหายใจเข้าด้วยความตกใจ ท่าทางที่เบิกตาโตของเขาเฉินเฟิงที่มองอยู่นอกประตูก็เผยยิ้มออกมา คิดไม่ถึงว่าแม้เวลาจะผ่านไปหลายปีเจ้าสามหวงก็ยังคงมีนิสัยเหมือนเด็กน้อยเช่นเคย ใช่น่ากลัวขนาดนั้นเลยแหละ เฉินจื้อหลี่พยักหน้าอย่างหนักหน่วง นิสัยที่ชอบพ่นน้ำลายกระจัดกระจาย กระโดดโลดเต้นส่วนหนึ่งก็มาจากการเลี้ยงดูของเจ้าสามหวง หลังจากทหารรับจ้างของตระกูลโฮ่กรานกระสุนกว่าพันนัดออกไปทำอะไรงูดำตัวนั้นไม่ได้หลังจากนั้นจอมยุทธชั้นกลางทั้งสองคนของตระกูลโฮ่ก็ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้างูดำตัวนั้นพวกเขาทั้งสองยังไม่ได้ออกท่วงท่าอะไรก็ถูกหางงูดำตัวนั้นสะบัดจนบินไปแล้ว หลังจากนั้นละหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น เจ้าสามหวงทนรอที่จะฟังต่อไปไม่ไหวแล้ว หลังจากนั้นหลังจากนั้นอาจารย์อาเฉินของฉันก็ปรากฏตัวเฉินจื้อหลี่ใบหน้าที่แสดงถึงความภูมิใจราวกับว่าคนที่ปรากฏตัวตอนนั้นเป็นตัวเองยังไงอย่างนั้น สามดาบ เฉินจื้อหลี่ยื่นสามนิ้วมือออกมาพูดอย่างภาคภูมิใจอาจารย์อาเฉินของฉันหยิบสามดาบออกมาสามดาบสับงูดำจนตายแล้ว เลือดของงูตัวนั้นทำเอาทั้งทะเลสาบกลายเป็นสีแดงเลยอาจารย์คุณไม่ได้เห็นภาพฉากนั้นว่ามันน่าสะเทือนใจมากแค่ไหนสาวน้อยของตระกูลโฮ่ในตอนนั้นคนทั้งคนตกใจจนโง่ไปแล้วหลังจากจบเรื่องสายตาที่เธอมองไปที่อาจารย์อาเฉินเรียกว่าทั้งรักทั้งหลงอยากที่จะแต่งงานกับอาจารย์อาเฉินเลยทันทีถ้าให้ฉันพูดอาจารย์อาเฉินก็คงรับสาวน้อยคนนั้นเอาไว้แล้วสาวน้อยคนนั้นเป็นลูกสาวคนเดียวของตระกูลโฮ่แต่ก็คู่ควรกับอาจารย์อาเฉินนะเฉินจื้อหลี่ตื่นเต้นจนพูดตรงๆออกมาจู่ๆก็รู้สึกว่าบรรยากาศรอบๆหนาวเย็นขึ้นทันทีเจ้าสามห่วงที่อยู่ตรงหน้าก็เบิกตาโตใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ เฉินจื้อหลี่กลอกตาไปมองไอออกมาสองครั้งเล็กน้อยโหยโหยอาจารย์ฉันแค่พูดเล่นๆอาจารย์อาเฉินคนนี้จริงๆแล้วรักเดียวใจเดียวอืมรักเดียวใจเดียวในสายตาของเขามีเพียงภรรยาแค่คนเดียว งั้นเหรอเฉินเฟิงใบหน้าที่มีแต่เส้นสีดำเดินเข้ามาด้านหลังของเฉินจื้อหลี่แล้ว เฉินจื้อหลี่ยืนแข็งทื่อรีบหันหน้ามาพูดอย่างยิ้มยิ้มใช่ใช่ใช่อาจารย์อาเฉิงอาจารย์เป็นผู้ชายที่รักเดียวใจเดียวที่สุดที่ผมเคยเจอ ไสหัวไปเฉิงเฟิงด่าทอออกไปด้วยอารมณ์โกรธ นิสัยที่ชอบพูดโกหกเกินจริงของเฉินจื้อหลี่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะเปลี่ยนได้หากเขายังไม่เดินเข้ามาอีกแล้วก็เกรงว่าแม้แต่ฉู่ชิ่งฉือก็คงจะกลายเป็นคนที่เขาชื่นชอบ เฉินเฟิงขยับสายตาไปที่เจ้าสามหวงอีกครั้งแต่เมื่อเห็นเจ้าสามหวงในตอนนั้นสีหน้าดำคล้ำใบหูที่โดนตัดไปข้างหนึ่งเดิมทีน้ำหนักที่ร้อยกว่ากิโลในเวลานี้ผอมจนเหลือแต่โครงกระดูกความรู้สึกของคนที่ได้เห็นราวกับว่าลมกระโชกผ่านเข้ามายังไงอย่างนั้น ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจ ด้วยนะคะ